สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีแก้ไขปัญหานะครับ พักเท้าหลังนะครับตกห้อยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับมันจะห้อยมานะครับปกตินะครับมันจะต้องอยู่ในระดับประมาณนี้นะครับแต่นี่อ่ามันห้อยลงไปแบบนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาแก้ไขกันง่ายๆนะครับด้วยเจ้าเหล็กรูตัวนี้นะครับนี่ครับ อ่าหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นเหล็กแบนเล็ก ๆ ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเหล็กรูแบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีการนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ เสียบเหล็กรูนะครับลงไป ในในช่องนี้เลยนะครับนี่ครับให้ดึงพักเท้าขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ให้ปลายนะครับให้ปลายของเหล็กรูนะครับโผล่ไปอีกด้านหนึ่งนะครับให้เสมอกับอขอบตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ อย่าให้โผล่มาเยอะนะครับนี่ครับถ้าโผล่เยอะมันน่าเกลียดนะครับให้มันอ่าพอดีนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใช้นะครับ ปากกานะครับหรือว่าดินสอก็ได้นะครับ mark mark จุดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะ พับนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ขีดอีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือตัดนะครับเส้นที่สองนะครับจะเป็นการตัดนะครับ อ่านี่ครับ ปากกาเคมีนะครับ ไม่มีน้ำหมึกนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวไปตัดกันนะครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชมตัดได้ขนาดประมาณนี้แล้วนะครับมันจะมีเส้นแรกนะครับที่เราขีดไว้นะครับท่านผู้ชมอ่าอาจจะมองไม่ไม่เห็นนะครับเพราะว่าปากกาเคมีมันอ่าไม่มีน้ำหมึกนะครับนี่ครับอ่า บริเวณนี้นะครับแล้วก็ทำการพับเลยนะครับพับไปด้านใดด้านหนึ่งได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับท่านผู้ชมให้เป็นฉากประมาณนี้นะครับ อ่านี่ครับ ให้เป็นอ่าฉากประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไปใส่ที่พักเท้าได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับก็ใส่เลยนะครับนี่ครับนี่ห้อยอยู่นะครับอ่าดึงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สามารถเก็บได้เหมือนเดิมนะครับพักเท้านะครับนี่ครับอ่านี่ครับไม่ห้อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะดึงออกให้ดูนะครับว่ามันจะห้อยนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับมันจะห้อยลงไปเลยนะครับ หรืออันนี้เป็นวิธีการแก้ไขนะครับอ่าแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ายางตัวนี้นะครับมันสึกไปมากนะครับแนะนำให้เปลี่ยนพักเท้าใหม่ไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับยางมันยังมีเยอะอยู่นะครับก็สามารถที่จะแก้ไขโดยการ ใส่เหล็กฉากเหล็กรูแบบนี้เข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับนี่ครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับผมก็ไม่ใช่เป็นช่างหรือว่าอะไรนะครับแก อยากจะทดลองทำดูนะครับนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ